โอ้ยโอ้ยลง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะ วันนี้มาย่างออกกำลังกายแถวบ้านจ้า ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งที่ ให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะจ้า ฝั่งตรงข้ามที่ร่องเมื่อวานนี่ พ่อใหญ่หาอย่างเบิ่งเห็ด แสงแดดยามบ่ายจ้า โอ้ยลม มื้อนี้ลมจ้าพี่น้อง ไม่เบิ่งอีกแล้วมื้อนี้โอ้ยลม ลม ผู้ใดมาห้อยไว้เนาะนี่เนาะ <laughs> พี่น้องผู้ใดลืมไว้เนาะนี่ มาจ้า มาย่างออกกำลังกายนำกันจ้า โอ้ย เหมือนเนาะพี่น้อง พาพี่น้องมาย่างเลาะแม่น้ำใกล้บ้านอีกแล้วจ้า เห็ด เห็ดออกหลาย ฝนตก ฝนมาหลา มีเรือ En båt En båt พี่น้องเห็นเรือบ่จ้า
Och plockat av masten.
จ้าพี่น้อง มีบ้านหลังหนึ่งข้างบนจะเป็นทรงของคนเยอรมันจ้าพี่น้อง เขาเจ้าว่าทรงสไตล์ของคนเยอรมัน เห็ดอีกแล้ว พ้อเห็ดอีกแล้ว มาย่างก็เลย เห็นเห็ดก็อดให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย เมียวะ เทรีย <coughs> เห็ด Ja, det är fin solen.
Ja, härligt. Bada igen.
Jag tror det är kallt. <laughs> พ่อใหญ่ท้าจะเล่นน้ำอีกว่าบ่หนาว หนาวหนาว Vänta lite. จ้า
Mm. Nu ska Tong bada här. Jag tror hon ska dyka i faktiskt. Från längst ute där. Och nu tar hon fart och nej. Jag vet inte vad hon gör. Det är inte bad i alla fall. Jaha, hon känner på vattnet. <laughs> Hon tycker att det är kallt. Ja.
หนาว
Ja. Det är ju... Man ska...
จ้า มามามาเล่นน้ำน้ำกัน <laughs> ใช่ละน่ะพี่น้องเห็นบ่ตัวมุด นี่มันคาเซีย <coughs> จ้าพี่น้องที่เอาให้เบิ่งคลิปที่แล้วนะจ้าเนี่ยละ ฟังนั่นน่ะละจ้านี่ เอาเสียอุบไปเนาะ ท้องฟ้าพี่น้องท้องฟ้าเป็นตาหนาวคัก Hej du, vill du simma?
Hej du! Nej, jag ska...
เห็นจ้าพี่น้องข้างบน เป็นเฮือนซ่องของคนเยอรซ่องเยอรมันเพิ่นว่า เย ทิสแลนด์สไตล์ เนี่ยจ้ะ
Nej. Vill du titta in i grävlingboet?
Nej,
Nej.
jag tror de tittar.
Ja, tror jag också.
เอาเด็กๆมาฝากจ้า เฮ้เฮ้ เอาเด็กๆมาฝากจ้า Förut?
Telefon.
Telefon. <laughs> Ja. Ja. Hej då. เด็กน้อยถามว่าอันอีหยังนั่นว่าซั่น บอกโทรศัพท์ซื่อๆดอกนะ <coughs> อันนี้จะเป็นโรงเรียนเด็กน้อยจ้า โรงเรียนเด็กน้อย <laughs> อ้าว ร้องเพลงวันเกิด <laughs> เด็กน้อยร้องเพลงวันเกิด ยอมมูฮารี่วะ
Det är någon som har fyllt år.
อยู่ข้างล่างให้ดูจ้า งามบ่พี่น้อง อยู่ข้างล่างงามเลยจ้า <coughs> ให้พามาเฮ็ดคลิปกับมาพี่น้องเอ้ยส่วนไปใส่กับไปเบิด <coughs> นี่จ้ะมันจะเป็นแยก นกจ้าพี่น้อง นกกินหมากไหมพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งสายน้ำ สายน้ำมาจากทางเทิงไงล่ะจ้ะ นี่ น้ำจืดไหลลงไปน้ำเค็ม พาพี่น้องเบิ่งน้ำตก พุละจ้าไหลลงไปพุละ นี่คลิปพาย่างเล่นเลาะแถวบ้านกะ <coughs> ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากอีกอย่างเทื่อนึงล่ะพี่น้อง <coughs> ผู้เพิ่นเข้ามาใหม่ ก็ขอให้เบิ่ง 3 นาทีขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่างกี่หลายก็จัก 5 นาที <coughs> ค่อยคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ อย่าเพิ่งกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยมาติด ถ่ายอีกจัก <coughs> สักพักจัก 2-3 มื้อจะมาคอยติดตามกันจ้า เบิ่งคลิปกันไปอีกก่อน พี่น้อง เบิ่งคลิปกันไปอีกจัก 2-3 คลิปก่อน ค่อยมากดติดตามกันนะพี่น้องเนาะ เบิ่งก็ขอให้เบิ่งอย่างกี่หลายก็จัก 5 นาทีก็ยังไคพี่น้อง ค่อยมาคอมเมนต์เด้อ จะได้บ่ต้องหลุดทั้งสองคนนะจ๊ะพี่น้อง ผู้ที่เพิ่นเข้ามาใหม่เนาะ Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอเพื่อนบ้านจ้า เพิ่นพาหมามาย่างพี่น้อง ข่อยบ่กล้าเล่นนำ ข่อยย้าน Han är stark.
Han är stark, ja.
เออ
Och in i vassen.
Det är du med ju.
Ja, jag kommer se
อุ้ย อุ้ย ต้นไม้ใหญ่พี่น้องเบิ่งจ้า 100 กว่าปี
200 kanske.
โอ้ย 200 ซ้ำพญาวาจ้ะ
Det är K-märkt det här trädet, så det får man inte röra eller göra någonting åt.
200 ปีซั่นพญาวา ต้นใหญ่ๆ เลยพี่น้อง
Du kan backa. Stort det verkligen är.